สวัสดีครับพบกับ Nakashima Mark Channel เรื่องของความรักไม่เข้าใครออกใคร บางคู่ก็รักกันดีไม่มีปัญหา บางคู่ก็ทะเลาะกันเกือบจะทุกวัน บางคู่ก็มีปัญหาเรื่องมือที่ 3 ซึ่งปัญหาอะไรก็ตามแต่ก็ไม่ร้ายแรงเท่ากับการนอกใจแฟนนะครับ เพราะนั่นหมายถึงว่าความรักของคุณถูกแทนที่ด้วยคนอื่นซะแล้ว เรามาเช็คกันหน่อยดีกว่าว่าคนส่วนใหญ่ที่ไม่ซื่อสัตย์กับแฟนจะมีเหตุผลอะไรมาอ้างกันบ้างใน 5 เหตุผลหรือข้ออ้างของคนที่กำลังนอกใจแฟนนะครับ มาเริ่มกันที่ 1 รักแท้แพ้ใกล้ชิด อารมณ์อ่อนไหวเป็นกันทุกคน ขึ้นอยู่กับว่าจะมีการหักห้ามใจได้มากน้อยแค่ไหน บางคนอยู่ไกลกับแฟน หรือแฟนไม่มีเวลาให้ จึงทำให้หลงไหลไปกับคนใหม่ ซึ่งก็แน่นอนว่าทุกอย่างจะดูตื่นเต้นน่าสนใจไปซะหมด จึงเป็นสาเหตุหลักของหลายคู่ที่ต้องเลิกรากันไปเพราะมือที่3 2 แฟนละเลย ไม่เอาใจใส่เหมือนเคย เรื่องนี้สำคัญทำเป็นเล่นไปนะครับ บางคนที่มีปัญหากันบ่อยๆว่าแฟนไม่เหมือนเดิม แฟนเปลี่ยนไปหรือหมดโปรโมชั่นแล้ว อย่าคิดว่าจะไม่มีอะไร เห็นเลิกกันมาหลายคู่ ลองสำรวจตัวเองดูก่อนว่าดูแลแฟนดีพอแล้วหรือยัง ถ้ายังก็รีบปรับปรุงตัว แต่ถ้าทำดีที่สุดแล้วก็ปล่อยไปเถอะนะครับ อย่าเสียเวลายื้อเลย 3. นิสัยเข้ากันไม่ได้ ตอนคบกันแรกๆ อะไรอะไรก็ดูจะเข้ากันได้ไปหมดซะทุกอย่าง แต่พอเบื่อเจอคนใหม่ก็กลายเป็นว่ามีเรื่องให้รู้สึกว่าไปด้วยกันไม่ได้อยู่เรื่อยเลยนะครับ แต่เรื่องแบบนี้ต้องยอมรับว่าในชีวิตคนเราย่อมมีการเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนสังคม จึงไม่แปลกที่บางคนจะมีความคิดและนิสัยที่เปลี่ยนไป แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการที่คุยกับคนอื่นระหว่างที่กำลังมีแฟนอยู่แล้ว ก็ถือว่านอกใจแฟนอยู่ดีนะครับ 4. รู้สึกไม่มั่นคงกับความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่ มีหลายคู่คบกันมานาน แต่ไม่มีวี่แววว่าจะแต่งงาน สร้างครอบครัว หรืออีกฝ่ายดูแล้วไม่สามารถเป็นผู้นำได้ จึงทำให้เปิดใจไปมองและคุยกับคนอื่นที่ดูมีความมั่นคงมากกว่านะครับ 5. หมดรักไม่ต้องหาเหตุผลกันให้วุ่นวาย หมดรักก็คือหมดรักจบๆกันไป คนที่ได้ฟังเหตุผลนี้อาจจะเข่าทรุดไปเลยก็ได้ แต่ขอให้คุณได้รับรู้ไว้เถอะนะครับ นี่เป็นเหตุผลที่โคตรจะจริงที่สุดแล้ว เป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับข้อมูลในวันนี้ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก tlcthai.com อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Nakashima Mark Channel ในการผลิตคลิปต่อๆไป ขอบคุณทุกกำลังใจด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ